สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวโฉมสิรินะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะเริ่มจากพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ พับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ นะ เอาริบบิ้นขึ้นจับริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 แล้วอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ จับขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 4ค่ะ พาดข้าม4เส้นนะคะ นี่นะ พาดข้าม4เส้นมา นี่ค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะเหลือ4เส้นนะคะ จับพาดข้าม4เส้นมาค่ะ พาดข้าม4เส้นมา จับพาดข้าม4เส้น เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้น อยู่ด้านบนแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับพาดมานะ สอดรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2นี่ค่ะ เส้นถัดมาจับพาดมานะคะสอดรูที่1ทะลุรูที่3มาค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะจับตะแคงแบบนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะนี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ จับสอดลอด3เส้นไป สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นนี้ออกค่ะ พับริบบิ้นมานะคะพับริบบิ้นมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลัง ก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้น ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ แล้วก็เอามาสอดนะคะ สอดมาให้สุดเลย สอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็จับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นเปิดมาด้านนี้ บิดม้วนแบบนี้นะคะ นี่นะ เราก็จะสอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมา แบบนี้ค่ะ จับมานะคะ ม้วนมาแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ แล้วคล้องไปในเส้นของตัวเองแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บิดมาแบบนี้แล้วก็คล้องลงในเส้นของตัวเองมาแบบนี้ค่ะ นะคะ บิดมานะ คล้องลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะนะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้กลีบแบบนี้ก็จับตะแคงแบบนี้ค่ะ จับดึงมานะคะ พับขึ้นด้านบนนะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นะคะ แบบนี้ นี่นะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกรวยค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ จับตะแคงมาด้านนี้นะคะ พับมาด้านนี้ บิดม้วนลงมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงมา นะคะ แล้วก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมา บิดม้วนมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะพอได้แบบนี้นะเราก็จับพับขึ้นด้านบนนะคะจับพับนะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ปีกแบบนี้นะนี่นะคะต่อมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้น ที่เราตัดไว้นะคะนี่ค่ะแล้วก็เอามาสอดขึ้นไป นี่เลยนะ นี่ค่ะเหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ พับมาค่ะ ปิดม้วนมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ พับขึ้นไปนะ เสร็จแล้วเราก็พับขึ้นด้านบนนะคะลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งอีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะสอดขึ้นไปด้านบน นะ เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะพับมาด้านนี้ ปิดม้วนมานี่ค่ะ แล้วก็สอดลงไป สอดกลับขึ้นไปใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้นะคะ นะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะก็คลี่กลีบออกนะคะ คลี่กลีบออกให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวโฉมสิรินะคะสวยๆง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ